기억해. 지금이라고. 내 맘에 태양을 또 삼킨 채 영원토록 뜨겁게 지지 않을게. 이 모든 계절 너의 모든 계절 늘 화려한 축제 한 번쯤은 꼭.
อ้วนคักอ้วนแหน่เด้อมีจ่อยลงจ่อยลง
ผู้บ่าว สิพาผู้บ่าวไปหาเลาะมื้อนี้
ว่า
ไอ้ผู้บ่าวเนาะไอ้ผู้บ่าวเด้อนี่เด้อผู้บ่าวเกาหลีเด้อเนี่ย <laughs>
อ้วนแล้วโอ้ยเมียเกลียด เงินฟาดปากมัน แม่นบ่ลิ
สวัสดีคร
เฮ้ยแล้วฟาดปากตัว
ับ
ไปเหรอ ไปไหนวะ มันก็จอบุ่มๆเลย ห้าวยังซื้อมันจะมากวนไปเลย
แม่นบ่ไปลงไปไหม คนนี่ลงไปเล่นตำรวจเล่นนี่
ทำไม ทำไม
<laughs>
ทึ่มลงไปครึ่งตัวเลย
โอ้แข็งกว่านี่ว่านั่นดอกเด้
ทางไหนยุ่งทางไหนเยียดจ้ะ
ไปเจ้าลงก่อนเราเลย
ถ้าตัวเบาเนี่ย
คันบึบลงก่อนก็สิได้ถอยทันนะ
เออไป
ต้องมีหน่วยกล้าตาย
<coughs> วิธีแบบ survival นะครับเราจะมาดูเราจะไปทำอะไร งานหนีเด้อลูบบูลงไปว่าเอาเด้อ
ว่าเขาจอยมาใส่ ใส่ปลาจอยนี่
เป็นตะมือเกือบเพราะมัน
มื่นตัวใส่คอนเวิร์ต เบิ่งครับห้อยเขาเจ้าเจาะ หู ซีดป่า ตกเบ็ด มันก็บ่หนาเลยเนาะหนาประมาณ นิ้วครึ่งเนี่ย นิ้วหนึ่งนี่แหละ แม่นบ่ไม่หนากว่านั้น แม่นบ่ ถามมึงดูพ่อใหญ่เราได้ว่าว่านางตกปลา ตัวคิดว่าเราสิได้บ่ เออบอกปลาลีเจ้าจักรยานมาขี่อยู่นี่ เลิกเติบด้วยเนาะ มันลงไป เบิ่งครับ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาตกเบ็ดจอน้ำแข็งโอ้ยผู้เจ้ามานั่งเฮ็ดหยังกันอยู่นี้ ตกมาก็บ่กินได้ตกมาแล้วก็ปล่อย นี่ครับ เดินอยู่กลางแม่น้ำ คลิปแล้ว เอาจักรยานลงมาพี่ จักรยานปั่นเลย เท่ดีเด้อ เดี๋ยวจะตัดคลิปสั้นให้ เออลงเลย เจ้าว่า เราย่านหยังอยู่บ่อยู่เนี่ย
โอ้โหเอาเกียบเลยว่ะ
นี่ครับ พวกเจ้าเขาบ่ได้มาเกาหลีบ่มีทางเฮ็ดแบบนี้แล้ว ถ้าบ่ได้มาเกาหลีเฮ็ดบ่ได้ ฮะ เอออย่างนี้ละผมก็เห็นก็ เพื่อดี เพื่อดีบาท งาม ไหน ทำหน่อย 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 ไปตัดตรง เป็นคลิปเดียวเลย ไปตัดตรง เฮ้ยมันย้อนแสง มันย้อนแสง เอาเด้อ ยืนเด้อ หนึ่ง สอง สาม แม่เด้อ